ทุกคนเจลก็ทำอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สีน่ารักมากหวานมาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้วันนี้นะคะ จากชื่อคลิปเลย วันนี้เราจะมาทำเล็บด้วยตัวเอง นี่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 ก็คือว่านี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันก่อนคือ ตอนเนี้ยคือเล็บมันแบบมันบงมากมันพังมาก เพราะว่าเราอะไม่ได้ไปร้านแล้วช่วงนี้ก็คือว่าโควิดอะค่ะโควิดก็ทำให้เราแบบไม่ได้สวยงามเนาะทุกคนก็น่าจะรู้เนาะโควิดโคใจเอ่ยใดๆเนี่ยคือเล็บฉันก็พังเอาแอลกอฮอล์สเปรย์เจลล้างมือนี่นั่นมาก็คือมือเนี่ยแห้งแห้งแบบแห้งผากแถมเล็บก็ยังไม่สวยเพราะไม่สามารถไปร้านได้แต่ว่าเจลก็รู้สึกว่าเออเราเนี่ยก็เป็นคนแบบอยากสวยอยากงามเนาะก็เลยเข้าแบบเว็บใน Shopee ใดๆนะคะแล้วก็ไปเจอนะคะว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถทำเล็บได้ด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าบอกก่อนนะว่าไม่เคยทำเล็บด้วยตัวเองมาก่อนเลยข้อผิดพลาดหลักๆของเจลเนี่ยก็คือแค่ทาเล็บอะสีมันยังไม่สม่ำเสมอเลยอะเจลก็ไม่รู้นะว่าวันนี้ที่ทำเนี่ยมันจะออกมาในประมาณไหนเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าวันนี้เนี่ยเจลจะทำเล็บด้วยตัวเองเนี่ยรอดหรือเปล่านะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะและแน่นอนของที่เจลสั่งมาในวันนี้ก็นี่ค่ะ นี่คืออันเนี้ยซื้อเองไม่ได้จ้างไม่ได้มีแบรนด์สปอนใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะทดลองด้วยตัวเองจริงจังนะคะเพราะว่าไอของที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยมันคือของแบบอุปกรณ์ทำเล็บทั้งหมดที่เราเนี่ยอยากลองดูว่าเราจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะคือกล่องไปรษณีย์เนี่ยก็ยังไม่ได้แกะนะแต่ว่าทิ้งไว้หลายวันแล้วแล้วก็ฉีดแบบแอลกอฮอล์พ่นให้ทั่วไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะคะว่าข้างในเนี่ย อุปกรณ์มันจะครบอยู่ดีหรือเปล่านะนี่จ้า ทาดา ว้าวหุยเขาก็ทำมันเลิศอยู่นะนี่หลักๆอันนี้ก็คือเป็นเครื่องทำเล็บเจลนะคะน่าจะเป็นเครื่องทำเล็บเจลเนาะเพราะสิ่งที่เจลสั่งมาคือร้านเนี้ยเขาจะแบบทำเป็นเซตนะคะว่าในเซตหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างมีสีให้เลือกกี่สีอะไรอย่างเงี้ยตามราคาทั่วไปเลยราคาเนี่ยเจลจำไม่ได้เดี๋ยวเจลลงลิงก์ในแบบใต้ description box นะว่าเจลซื้อมาเท่าไหร่เนาะมาเปิดกล่องดูอันนี้ก่อนว่า ข้างในคืออะไร เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตู้ตู้เหรอ เป็นที่ทำเล็บเจลอะเธอสีชมพูนะคะตรงนี้เขาก็จะมีคู่มือเรียกว่าคู่มือไหมล่ะไม่น่าใช่คู่มือเป็น บินเล็กๆนะคะแต่ว่าก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีสายอันนี้มาแล้วก็ที่เจลซื้อมานะคะจะเป็นเซตสีทาเล็บทั้งหมดสิบสีนะคะสามารถเลือกสีได้นะคะซึ่งสีที่เจลเลือกเนี่ยก็จะเป็นทั้งโทนแดงโทนนูดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเลือกดูกันดีกว่าว่าสีมันจะเป็นประมาณไหนเนาะก็คือเป็น สีเล็บเจลปกติเลยแบบที่เราเคยเห็นในร้านกัน ก็คือว่าถ้าทำเองวันนี้เป็นอ่ะ อีกนี้คือเปิดร้านทำเล็บได้แล้วอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีแบบ top coat base coat อะไรอย่างงี้มาให้ด้วยนะคะ เอาไว้แบบเคลือบเล็บของเราเนาะ คือ top coat อะเจลจะซื้อมาอันหนึ่งคือมี base coat อันนึง top coat ที่เป็นแบบเนื้อเงากับ top coat ที่เป็นแบบเนื้อด้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้แบบสามอันแบบนี้ แล้วก็มีกรรไกรตัดเล็บปลอม หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นน้ำยาล้างเล็บแบบน้ำยาล้างเล็บเจล นี่เป็นเหมือนกาวอะค่ะ กาวต่อเล็บ จริงๆก็ไม่เชิงเป็นกาวหรอกค่ะ เป็นเหมือนแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นซิลิโคน top พวกจิวเวลรี่อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่ในเซ็ตแล้ว แต่ว่าเจลอะซื้อมาเพิ่มด้วย แล้วก็มีนี่ อันนี้อุ้ยเลิศมากเลยอะเล็บปลอม มันจะใส่ได้ไหมเนี่ยเพราะเล็บฉันใหญ่มาก นี่ค่ะเล็บปลอม เจลซื้อแบบทรงที่มันเป็นทรงอัลมอนด์แล้วก็หัวตัดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นแบบปลายแหลมนิดนึงประมาณนี้ ก็คือเราสามารถเลือกซื้อเล็บปลอมมาได้นะคะ แล้วก็มีเซตที่แบบอย่างเงี้ยที่เราเห็นตามร้านร้านทำเล็บทั่วไปเลยอะค่ะ ในนี้นะเขาก็จะมีพวกแบบจิวเวลรี่เป็นแบบผง glitter ใดๆนะคะ มีแบบชุดกรรไกรตัดเล็บมาเล็กๆด้วย ก็คือให้ของมาเยอะอะคือแบบซื้อแค่เซตเดียวก็คือเปิดร้านได้แล้ว แล้วก็ชอบอันนี้มากเลยอะมีตะไบแบบเนี้ย คืออันเนี้ยบอกก่อนนะว่าเจลไม่เคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเล็บใด ๆ เลย แค่แบบเวลาเราไปทำเล็บในร้านหรืออะไรเงี้ยเราก็จะสังเกตช่างว่าเฮ้ยเขาทำอะไรบ้างกับเล็บ เช่นแบบเขาบำรุงมือก่อนนะเขาตัดหนังปลายจมูกตัดเล็บให้มันเป็นทรงเรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็ตะไบหน้าเล็บออก แล้วก็เอากาวอ่ะมาต่อเล็บอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราจะต่อเล็บเนาะหรือวันไหนที่เราไม่ได้อยากต่อเล็บเนี่ยเราก็แค่ทาเล็บเจลปกติ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจลอยากจะเพิ่ม option ด้วยการต่อเล็บปลอมด้วยนะคะ ดูว่าจะรอดหรือเปล่านะเอาล่ะเดี๋ยวขอซูมมาใกล้ๆที่มือกันเลยนะคะ ว่าดูสภาพมือจริงๆคือแบบเยินขนาดไหน และนี่คือเซตอุปกรณ์ที่เอามาวางไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ ก็คือเป็นโต๊ะทำงานที่เจลทำงานจริงๆแหละ ก็คือค่อนข้างรกนิดนึงพอเอาของมาวางนะ มันก็จะดูเยอะๆหน่อยนะคะ นี่เซตทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเอ่อเริ่มที่อะไรดีล่ะ ไปไม่ถูกเลย <laughs> เพราะไม่เคยทำเหมือนกัน ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพเล็บก่อนนะคะ ก็คือจะมีความเยินเล็บก็คือมีการกัดบ้างอะไรบ้าง คือเป็นคนชอบกัดเล็บอะเพราะฉะนั้นเจลก็เลยแบบชอบทำเล็บ เจลจะได้แบบไม่ลืมตัวอะไรเงี้ย เวลาแบบเจลทำเล็บมาเนาะ เจลก็จะได้ไม่เผลอไปกัดเล็บอะไรประมาณนี้ ก่อนอื่นงั้นเดี๋ยวเจลขอตะไบเล็บก่อนแล้วกันเนาะ ดูว่าจะยังไงก็คือตะไบให้มันแบบโอเคนิดนึง เป็นการเตรียมเล็บก่อน คือถ้าจะตัดหนังเลยก็คงทำไม่เป็น ตะไบเล็บให้มันแบบ เออไม่มีเนื้อที่มันแบบมาใดๆให้มันขึ้นทรงสวยงามนิดนึง บอกก่อนนะว่าเจลอะเป็นลูกสาวร้านเสริมสวยนะ เจลก็จะเห็นแม่เจลอะทำเล็บให้ลูกค้า แต่เจลก็แบบเออไม่รู้หรอกเขาทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆนะหน้าที่ที่แบบทำในร้านเสริมสวยคืออะไรรู้ไหมเอาน้ำล้างเล็บไปทิ้งนะคะ นั่นคือชีวิตวัยเด็กของเจลเอง ก็ฉันผู้ผ่านอะไรมาเยอะมาก สมัยนี้ฉันก็คง แบบเปิดร้านทำเล็บได้แล้วอะ ดูนะว่าจะรอดหรือเปล่า ต่อไปทำความสะอาดซอกเล็บของเราอะไรแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาทำการต่อเล็บกัน เจลดูดีกว่าว่าเจลจะเอาทรงไหน คือเจลแอบเป็นห่วงว่าเล็บที่ได้มามันจะเล็กไป เพราะว่าเจลเป็นคนเล็บใหญ่มาก เดี๋ยวลองดูนะ คือก็เหมือนว่าเราก็ต้องลองก่อน นี้ก็ได้อยู่นะ อย่างเงี้ย เอ้ย พอดีอยู่นะ พอดีเล็บอยู่นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเล็บเล็บอื่นมันจะ work หรือเปล่าเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกกันว่าแบบไหนเข้ากับเล็บนิ้วไหน อย่างอันนี้เราก็เลือกมาคู่หนึ่ง แล้วก็วางใกล้ๆกัน เวลา เราเรียงใช่ไหม มันก็จะได้แบบเห็นไหม มันก็จะได้เป็นแบบคือคนละอันอะไรอย่างนี้ อันนี้นิ้วโป้ง ชี้ กลางนางก้อย เรียงไปเลยแบบนี้ เดี๋ยวเรามาติดเล็บทีละอันกัน เจลขอใช้กาวแบบนี้ดีกว่า น่าจะติดง่ายกว่าเนาะ แต่เจลเห็นเขาแบบ ขูดเล็บด้วยอะ ทำไมเขาต้องขูดอะ ทำให้หน้าเล็บมันบางๆหรอ หรือว่าทำให้มันแบบ หรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เขาขูดอย่างเงี้ย เห็นไหม หน้าเล็บไม่สวยเลยเห็นปะ แต่มันอาจจะเป็นเทคนิคของเขานะ ก็ลองดู อาจจะทำให้เป็นการเพิ่ม texture ของกาว ให้แบบเล็บมันติดทนก็ได้ ก็คืออันนี้บอกก่อนนะว่าถ้าจะทำเล็บอะ อย่างนี้คือ แน่นอนเล็บคือจะบาง เจลจะเริ่มจากข้างที่เจลถนัดก่อน เมื่อกี้แอบไปล้างมือมา <laughs> เป็นคราบกาวติดนะคะ นี่มันก็คือเหมือนกาวตาช้างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาวิธีการเอาออกแล้วกัน รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงแบบทำให้มันไหลออกยาก เพราะว่ามันจะหกได้ง่ายนะคะ เราทำทีละเล็บกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้นะคะ เจลก็ต่อทั้งสิบเล็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เก่งมาก ฉันเก่งมากทำด้วยตัวเอง นี่นะคะ แต่ว่าเนื้อของเล็บอะคือมันจะมีความยาวมาก เจลแอบกลัวว่าถ้ามันยาวเท่านี้มันจะหยิบจับลำบาก ซึ่งจริงมันก็สวยอยู่นะ คือแทบจะไม่ต้องอะไรเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะตัดเล็บนะคะ ก็แนะนำให้ใช้แบบนี้นะคะ จะตัดง่ายกว่า อันนี้คือจำได้เพราะว่าเห็นที่ร้านเขา เขาเคยเอามาตัดให้มันดูแบบนิดนึง อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน มันจะกัดเล็บฉันหรือเปล่า วิธีการก็คือนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆ เราก็จะแบบนี่ลงไปนิดนึงให้มันแบบ แล้วก็กะระยะที่เราต้องการแล้วเราก็ตัดออกเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันก็ได้ขนาดที่เราต้องการละ อุ้ยไม่เท่าอ่ะ เราต้องมานั่งเก็บเศษเล็บอีก กระเด็นไกลมากแม่ แต่แบบนี้ก็ง่ายดีนะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเล็บให้มันแบบเป็นทรงกันนะคะ ด้วยการตะไบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะทรงอะไรก็ได้ จะเหลี่ยม จะอัลมอนด์ หรือว่าจะวงรีอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่เดี๋ยวเจลตะไบเล็บให้มัน โอเคก่อน ส่วนตัวเจลจะทำแบบที่มันมีความเหลี่ยมนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มนแบบทรงอัลมอนด์ ทรงอัลมอนด์ก็คือจะมีความแบบกลมๆไปเลย หรือบางคนก็จะชอบแบบเหลี่ยมไปเลยก็มี ก็ใช้วิธีการตะไบเนี่ยแหละค่ะ อ่ะทุกคนเจลก็ได้ทรงเล็กทรงเล็ก ทรงเล็บที่เจลต้องการแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ได้ยาวเกินไปนะคะ นี่สวยงาม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการลง base coat ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจลหาก่อนอันไหนนะ จะมี base coat กับ top coat เนาะ อันนี้ top coat นะคะ สองอันนี้ อันนี้จะเป็น base coat นะคะ เจลลง base coat ก่อนเนาะ รอบหนึ่งให้ทั่วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้นะคะ เจลก็ทา base coat ไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปอยู่ในเครื่องอบตัวนี้นะคะ หนึ่งนาทีนะคะ นี่ข้างนี้ เดี๋ยวเรามาลงอีกข้างกันนะคะ ทุกคนเจลก็นี่อบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีความแบบ เรียบเนียนขึ้นนะคะ นี่เจลว่าเหนือหนึ่งนาทีมันไม่ค่อยแห้งอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มไปอีกหนึ่งนาทีเนาะ แต่ว่าหลังจากนี้คือเดี๋ยวเรามาเลือกสีกันนะคะ สีแต่ละอันเนี่ยเจลเลือกไว้ตั้งแต่ตอนซื้อแล้วนะคะ เจลคิดว่าวันนี้จะทาเป็นสีเอ่อศูนย์สี่เก้าอันนี้นะคะ จะเป็นสีเนื้อนูดนูดผู้ดีผู้ดีนิดนึง แล้วก็มีความสีแดง สีแดงศูนย์ห้าสามมันจะเข้ากันไหมอะไม่เอาดีกว่า เอาศูนย์ศูนย์สองสีนูดกับสีเทา นี่ สีนูดคืออันที่เป็นขวาสุดเห็นไหม เฮ้ย มันเป็นนูดชมพูอ่ะ อันเนี้ย ในกล้องมันดูสว่างจัง นี่นะคะ สีนี้เป็นหลัก แล้วก็เดี๋ยวทาสลับกับสีศูนย์ศูนย์สองนะคะ ที่เป็นสีเทา แบบนี้ เห็นไหมอ่ะ สีเทาศูนย์ศูนย์สองอันนี้ที่วงไว้นะคะ เดี๋ยวเราลงศูนย์สี่เก้ากัน แกะไม่เอา ใช้ที่อันนี้แกะเอา นี่ นี่นะคะ อันนี้คือยี่ห้อสีทาเล็บที่เราซื้อมา เขาต้องอันนี้ไหม เขาต้องเขย่าไหม นี่เป็นสีนูดนูดแบบนี้ เห็นไหม โอเค มาเริ่ม แล้วก็ สีนี้นะ อ่ะ เข้าเตาอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะคะ ทุกคนสีได้เลย อันนี้คือทาแค่รอบแรกนะคะ เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะ ดูดิ เดี๋ยวเราลงรอบสองกันนะ ข้างนี้เรายังไม่ลงนะ ทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ทาแล้วสองรอบ เดี๋ยวเจลขอทำอีกข้างหนึ่งดีกว่า ให้แบบมันเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ ทุกคนเจลก็ทำอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สีน่ารักมากหวานมาก เป็นสีที่หวานมากเวอร์นะคะแม่เดี๋ยวเจลอ่ะจะลงเพชรพลอยก่อนทา top coat นะคะ แต่เจลว่าเลือกไม่ถูกว่าเจลจะทาอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าคือปกติอะเวลาที่เราลงแบบพวกจิวเวลรี่อะไรเงี้ยบนบนเล็บเราอะอย่างอันเนี้ยเชื่อไหมมันตกอันละยี่สิบห้าบาทอะทั้งทั้งที่อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะทั้งหมดอะประมาณสามสิบห้าบาท แต่ว่าถ้าไปในร้านอะก็คือขายอันละหมายถึงข้างในอะหนึ่งเม็ดอะยี่สิบห้าบาทอะไรเงี้ยคือมันโหยมันแพงมากเลยอะไรอย่างนี้ เจลกะว่าเจลจะแต่งแบบ จิวสวยๆหนึ่งอันที่นิ้วชี้ด้านนี้นะคะ แล้วก็ เป็นจิวทองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเลือกลายแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ทำแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนดูเนาะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นกาว อ๋อ มันเป็นแบบ เนื้ออย่างเงี้ย เป็นเนื้อแนวแบบซิลิโคน คือถ้าเจลทำซิลิโคนอ่ะ เจลคงทำไม่เป็น เดี๋ยวเจลขอ เป็นที่หนีบ เดี๋ยวลงทุกเล็บเลย จัดเลย จัดเต็มเลย ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้สิบเล็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะติดดาวติดดาวที่เล็บนะคะแต่ว่าข้างนี้มีความเบี้ยวนิดนึงก็โอเคอยู่แล้วก็มีติดสีเงินข้างบนแล้วก็ข้างซ้ายนะคะเจลจะติดจิวเวลรี่อันใหญ่แต่ว่าข้างขวาเจลจะไม่ติดนะคะเพราะว่าเจลรู้แน่นอนว่ามันต้องหลุดง่ายมากก็เลยไม่ติดดีกว่า นะคะจะได้แบบนี้แล้วก็นิ้วโป้งอุ้ยนิ้วโป้งคือข้างล่างอ่ะไม่ได้เลยเพราะว่างานกาวใดๆแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกครั้งแรกของเราแต่ก็เห็นไหมนี่โอเคเลยนิ้วโป้งเจลจะไม่ติดอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวเจลจะมาลงเป็น top นะคะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเย้ เย้ ทุกคนเจลทำเสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆเลยซูมกันแบบใกล้ๆมีความเลอะใดๆความเคลอะนะคะก็อย่าถือสากันนะคะเป็นการทำเล็บครั้งแรกของเจลเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะนี่ให้ดูเล็บกันชัดๆนี่คือทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะชมพูเทาแบบนี้นะคะก็ จริงๆคือจะมีความเคลอะใดๆนิดนึงแล้วก็ดาวก็คือติดไม่ตรง <laughs> แต่ว่าข้างนี้ก็โอเคอยู่นะคะเจว่าออกมามันก็โอเคมีความแบบ เรียบร้อยกรุบกริบน่ารักใส่กรุบนะคะแต่ว่าสีที่ทาส่วนตัวเจลว่าเจลยังทาไม่แบบ ไม่สม่ำเสมอแต่ก็ดีกว่าการทาเล็บปกติที่เจลเคยทาคือมันจะแบบแทบจะขรุขระไปเลยแต่อันนี้คือมันก็โอเคอยู่ นะคะสิ่งที่ได้ประมาณนี้นะคะก็เฮ้ยเสร็จแล้วถือว่าเราทำ mission วันนี้เสร็จโอเคเรียบร้อยนะคะกับการทำเล็บด้วยตัวเองครั้งแรกนะคะเป็นเล็บเจลแบบนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะยังไงก็ถ้าอยากดูคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเจลขอตัวไปก่อนแล้วนะคะตอนนี้คือดึกมากแล้วเหมือนกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย